สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม ที่รักทุกคน พบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วรรณคดีลำนำค่ะวันนี้เตรียมหนังสือสองเล่ม คลิปนี้ครูสอนบทที่ห้าเรื่องกาเหว่าที่กลางกรุง เราเราไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะตอนที่สองโดยคุณครูมาลีค่ะโรงเรียนสุดใจวิทยาของเรา ไปค่ะเรียนไปค่ะ เปิดหน้าเก้าสิบเอ็ดนะคะ เออเออปึ้งนะ อ่านเนื้อเรื่องต่อนะคะ พ่อเอามือโอบไหล่คำแพงและมองออกไปนอกหน้าต่าง เหมือนจะช่วยเธอค้นหานกกระเหว่าตัวนั้น เรื่องของนกกระเหว่ามันเศร้านะลูกพ่อพูดขึ้นเบาๆ ไม่ว่านกกระเหว่าตัวเนี้ยจะหลงทางมา หรือมีคนเอามาเลี้ยงไว้ มันก็เป็นเรื่องเศร้าทั้งนั้นมันเศร้ามาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ มันเป็นยังไงคะพ่อคำแพงสงสัย เรื่องของนกกาเหว่านี่มันเศร้ายังไงเหรอคะพ่อหันมายิ้มให้คำแพงแล้วบอกให้เธอกับพี่ไปอาบน้ำแต่งตัวเพราะจะต้องเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านในวันนี้ พร้อมสัญญาว่าจะเล่าจะเล่าเรื่องนกกระเหว่าให้ฟังทีหลัง พ่อต้องไม่ลืมนะคะคำแพงย้ำก่อนจะรีบกวีกวาดไปอาบน้ำแต่งตัวตามที่พ่อบอก หลังจากลาป้ากับสมาชิกทุกคนในครอบครัวแล้ว พ่อก็ขับรถ ขับรถออกจากกรุงเทพไปตามถนนที่แน่นขนาดด้วยรถรา คำแพงมาเที่ยวกรุงเทพหลายครั้งแล้วแม้ว่ากรุงเทพจะมีความเจริญและทันสมัย แต่ก็เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย ไม่เงียบสงบเหมือนบ้านของเธอที่ต่างจังหวัดในภาคอีสาน กว่าจะออกมานอกเมืองได้ต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง พ่อขับรถด้วยความเร็วปานกลาง ทำให้คำแพงมองดูทิวทัศน์สองข้างทางได้ชัดเจน รถวิ่งผ่านเมืองทุ่งนาและป่าละเมาะทิ้งความวุ่นวายจอแจของเมืองหลวงไว้ข้างหลัง คำแพงนั่งคู่กับพี่ชายในที่นั่งด้านหลังคนขับ เธอยังได้ยินเสียงนกกระเหว่าตัวนั้นแว่วดังอยู่ในความรู้สึกเป็นระยะระยะ ป่านเนี้ยมันคงจะต้องส่งเสียงร้องอยู่อีกไม่น้อ ไปเลยค่ะ ไปหน้าเก้าสิบสอง เมื่อไหร่พ่อจะเล่าเรื่องกาเหว่าให้ฟังล่ะคะ เธอรีบทวงสัญญาเมื่อเห็นพ่อขับรถมาถึงถนนที่ว่างโล่งจากยวดยาน พ่อหัวเราะขณะ ตายังคงจ้องไปข้างหน้าแม่หันมามองสองพี่น้องและยิ้มให้อย่างเอ็นดู หนูยังไม่ลืมอีกเหรอลูก แม่ถามพร้อมกับหันไปบอกพ่อให้ทำตามสัญญา พ่อผ่อนความเร็วรถ ให้ช้าลงและเปลี่ยนมาขับช่องทางซ้ายสักครู่คำแพงได้ยินเสียงพ่อร้องเพลงขึ้นเบาๆเจ้านกกาเหว่าเอ้ยไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็รงรัก คิดว่าลูกในอุทร พ่อร้องพ่อร้องเพลงอะไรนะคำแพงกับคำปันร้องถามเกือบพร้อมกัน ทั้งสองยังไม่เคยได้ยินพ่อร้องเพลงขึ้นมาก่อน ฟังคล้ายๆเพลงกล่อมเด็กที่แม่เคยร้องให้ฟัง เพลงกะเหว่าไงล่ะลูก ลูกไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือ ถ้าอย่างนั้นนะ ให้แม่ร้องให้ฟังดีกว่าแม่เขาร้องได้เพราะกว่าพ่อเป็นไหนๆพ่อก็หันไปให้ไปบอกแม่ให้ร้องแทน เสียงแม่บ่นอะไรสองสามคำฟังไม่ถนัดจากนั้นก็กระแอมขึ้นเบาๆก่อนจะเริ่มต้นร้องเพลงกาเหว่า <coughs> เดี๋ยวจะร้องเพลงกาเหว่าให้เขาฟังแล้วนะคะ เอาไปต่อหน้าเก้าสิบสามนี่ค่ะคือเพลงเพลงกาเหว่า เพลงกาเหว่าเป็นเพลงกล่อมเด็กนะคะกล่อมเด็ก เขาจะร้องกล่อมเด็กให้นอน นะคะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครูคุณครูจะ เปิดคลิปวิดีโอ ร้องเพลงกล่อมเด็กอันนี้ให้ฟังดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอของครูดีกว่า อืม ไปเลย
กาเหว่าเอ้ยไข่ให้แม่กาฟัก แม่กาหลงรักคิดว่าลูกใน อุทรคาบเอาข้าวมาเพื่อคาบเอาเหยื่อมาป้อนถนอมไว้ในรังนอนซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน แม่พาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา กินกุ้งและกินกัง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นว่าโพทอง ยังมีนายพรานเที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมองยกเอาปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้มอีกตัวหนึ่งนั้นว่าจะยำกินนางแม่กาดำคำวันนี้อุแม่นา กาเหว่าเอ้ยไข่ให้แม่กาฟัก แม่กาลงรักคิดว่าลูกไหน อุทรคาบเอาข้าวมาเพื่อคาบเอาเหยื่อมาป้อนถนอมไว้ในรังนอนซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน แม่พาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา กินกุ้งและกินกังกินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นว่าโพทอง ยังมีนายพรานเที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมองยกเอาปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้มอีกตัวหนึ่งนั้นว่าจะยำกินนางแม่กาดำคำวันนี้อุแม่นา
อ่าจบแค่นี้ดีกว่าครูให้ฟังตั้งสองรอบเนาะ อ่า ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ยนายพรานยิง เรียบร้อยตายหรือไม่ตายไม่รู้ยังไงนะคะเอาเราไปที่ สไลด์ของครูต่อ อ่ะไปต่อเนาะ ไปเนื้อเรื่องต่อเลยว่าไงต่อ อืม พอแม่ร้องเพลงจบ ทั้งคำแพงและคำปันก็ปรบมือให้ด้วยความพอใจเสียงของแม่ช่างน่าฟังและไพเราะจับใจ เธอนึกไปถึงตอนที่ยังเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆได้นอนฟังแม่ร้องเพลงกล่อม เพลงแล้วเพลงเล่าจนเคลิ้มหลับไป ตอนนี้เธอโตแล้วไม่ค่อยได้ฟังเพลงเหล่านั้นอีก ฟังแล้วรู้เรื่องอะไรจ๊ะแม่หันมาถาม ไหนลองเล่าให้แม่ฟังซิว่าเพลงกล่อมเด็กที่แม่ร้องเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คำแพงนิ่งคิดย้อนทวนไปถึงเนื้อเพลงที่แม่เพิ่งร้องจบลงแล้วเธอจึงตอบว่า ถ้าเป็นเรื่องของแม่กาตัวหนึ่งที่หลงรักและเลี้ยงลูกของนกกาเหว่าไงอะคะ ที่มาไข่ทิ้งไว้แม่กาฟัก เพราะว่าเป็นลูกของตัวเองคิดว่าเป็นลูกของตัวเองแม่กาคอยไปหาอาหารมาป้อนพาไปสอนให้หัดบิน แต่แล้ววันหนึ่งแม่กาก็ถูกนายพรานเอ้ย ไม่เอาละหนูไม่อยากเล่าละมันเศร้าเกินไป น่าสงสารมันนะแม่นะ คำแพงพูดเสียงสั่นเครือแล้วทำหน้าเศร้าเหมือนจะร้องไห้ มาโดนโดนนายพรานยิงตายเลย <laughs> อ่าต่อไปนะก็สิบห้า ก็พ่อบอกอย่างไงแล้วว่าเรื่องของนกกระเหว่านะมันเศร้า เศร้ามาตั้งแต่แรกเกิดเกิดมาแม่ก็ไม่เลี้ยงแล้ว แต่ก็ยังดีนะที่แม่กามันเลี้ยงให้ ทำไมแม่นกกระเหว่าต้องทำอย่างนั้นด้วยทำไมมันไม่เลี้ยงลูกของมันนะคะพ่อนะคะพ่อ ทำไมต้องไปทิ้งให้คนอื่นเขาเลี้ยงด้วยครับคำปันถามบ้าง พ่อหัวเราะแล้วพูด หัวเราะคำพูดของคำปันแล้วบอกว่า บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นธรรมชาติของนกกาเหว่านะเขาว่ากันว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆสัตว์แต่ละชนิดก็มีธรรมชาติของมันคนสมัยก่อนเขาคงสังเกตได้ก็เลยเอามาแต่งเป็นเพลงกล่อมเด็กยังไงล่ะ แต่คนเราเนี่ยกลับแย่กว่านะคะคำแพงพูดอย่างขุ่นเคือง ทำไมทำไมนายพรานมันต้องไปยิงกาด้วยล่ะนายพรานเป็นคนใจร้ายนะคะ เป็นธรรมชาติของนายพรานใช่ไหมครับพ่อคำปันถามตอนนี้พ่อกับแม่ก็หัวเราะพร้อมกันเสียงดังแม่ก็รีบบอกคำปันว่าไม่ใช่เป็นธรรมชาติของนายพรานหรอก แต่นายพรานก็คือคนที่มีอาชีพล่าสัตว์ สมัยก่อนมีสัตว์ป่าอยู่มากมายนายพรานก็เลยล่าไปขายแล้วก็นำมาเป็นอาหาร แต่ทุกวันนี้ไม่มีสัตว์ป่าจะให้ล่าแล้ว และการล่าสัตว์ป่าก็ผิดกฎหมายด้วย แม่พยายามเพลงบทนี้มาจากไหนล่ะครับ จำมาจากคุณยายจ้ะลูก แล้วหันไปทางพ่อ คราวนี้ถึงตาพ่อบ้างละ ช่วยเล่านี้ เรื่องที่มาของเพลงนี้ให้ลูกฟังหน่อยนะจ๊ะ พ่อเป็นครูรู้เรื่องนี้ดีกว่าแม่แน่เลยพ่อยังคงประคองพวงมาลัยอย่างระมัดระวังสายตาจับจ้องไปข้างหน้าอย่างแน่วแน่เราเริ่มต้นเล่าที่มาของเพลงกาเหว่าให้ฟังอ้าวที่มาว่าไงเพลงนี้ที่มาว่ายังไงล่ะคะ เพลงกาเหว่าเนี่ย ไอ้เพลงกล่อมเด็ก บทเนี่ยเป็น ของเก่า พ่อเขาเล่านะ เราบอกไม่ได้หรอกว่าใครเป็นคนแต่ง ได้แต่จดจำต่อๆกันมา เอาไว้ร้องกล่อมให้เด็กๆนอนหลับตอนพ่อเป็นเด็กนะจำได้ว่าคุณย่าของลูกก็เคยกล่อมให้พ่อฟังเหมือนกัน หากลูกอยากรู้รายละเอียดเรื่องนี้ไว้ให้ หามาอ่านเพิ่มเติมได้หนังสือ แล้วพ่อจะหาหนังสือมาให้อ่านนะ คำแพงขอบคุณพ่อและแม่ที่เล่าเรื่องเพลงกล่อมเด็กให้ฟังเธอตั้งใจว่าเมื่อไปถึงบ้านก็จะรีบหาหนังสือที่พ่อแนะนำและจะให้แม่สอนร้องเพลงกาเหว่าให้ ถึงแม้จะเป็นเรื่องเศร้าแต่เธอก็ได้เห็นความรักความเมตตาของแม่กาที่มีต่อลูกนกกระเหว่าตัวน้อยทั้งที่ไม่ใช่ลูกในไส้ของตัวเอง ตลอดทางจนถึงบ้านคำแพงคอยเฝ้าคิดแต่เรื่องเพลง กาเหว่าของแม่ นึกถึงลูกนกกระเหว่ากับแม่กาที่น่าสงสารที่ถูกนายพรานยิงตาย และเธอย้อนนึกไปถึงนกกระเหว่าที่ลงเสียงร้อง เมื่อตอนเช้าตรู่ที่ส่งเสียงร้องนะนกกระเหว่าที่อยู่ในเมืองใหญ่ตัวนั้น บางทีมันคงจะเหงาและคิดถึงบ้านเหลือเกิน แล้ว อ้าวไปที่การบ้านของเราแล้วผมบอกว่านกกระเหว่าเนี่ย มันออกลูกแล้วมันไม่เลี้ยงเนาะแม่กาก็จะเอาไปเลี้ยงนะคะ อ่าให้นักเรียนตอบคำถาม การบ้านคำถามอะไรครับคุณครู คำถามว่าการที่มีคนบางคนนำนกหรือสัตว์ป่ามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน อ่าเอามาเลี้ยงไว้จับมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ เหมาะสมไหม เพราะเหตุใด อันนี้เป็น คำถามสองคำถามเหมาะสมหรือไม่แล้วก็เพราะเพราะอะไร นะสิ่งที่นักเรียนตอบมาเหตุบอกเหตุผลด้วยเหมาะหรือไม่เหมาะ ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นโดยการ อ่าถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งครูค่ะอ่าปสามถ่ายคลิปมั่งแล้ว อย่าลืมนะคะใกล้สอบแล้ว หลังปีใหม่เราจะสอบกันการสอบครั้งนี้ไม่มีการส่งคลิปสอบนะคะ ไม่สอบออนไลน์เราจะสอบที่โรงโรงเรียนทุกคน เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจ เรียนและตั้งใจอ่านหนังสือด้วยนะคะ การบ้านอย่าลืมทำทุกคนมันเป็นคะแนนเก็บนะคะ อ่าไปช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ส่งงานคุณครูที่ ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ห้าหก แซด จี เอ็น เอส แซด บอกชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ อ่า คิว อาร์ code ตัวนี้เลยค่ะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย